ถามเรื่องวันเกิดก่อนเลยพี่กราฟ
ครับผม
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วครับลูกตอนนี้
ก็ตอนนี้เราใกล้เต็ม 100%แล้วแหละครับผมก็เหลือแค่น่าจะเหลือนัดซ้อมกันรอบสุดท้ายแล้วแหละ
เออ
แล้วก็รออีกทีก็คือวันที่ 30 อาจจะเอ้ย30 ถูกแล้วก็จะมีการเข้าไป
เออ
run through ใน site จริง
อ่า
ๆ แล้วครับผมก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วย
รอบนี้คือจัดเป็นแบบ fan meet เหมือนเดิมหรือว่า
ก็เป็น feel กึ่งคอนเสิร์ตกับ festival หน่อยๆแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือว่าเรามี
อุ้ย
guest ค่อนข้างเยอะเราก็เลยอาจจะมีโชว์ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
อ่า
เกสนี่เรียกว่าเซอร์ไพรส์เลยนะคะ
เซอร์ไพรส์ไหมก็อาจจะถ้าอาจจะเซอร์ไพรส์แหละเพราะว่าจริงๆ หลาย ๆ คนที่เราเลือกมาเป็น guest เนี่ยเราก็เลือกจากคนที่แบบเราเคยมีผลงานด้วยหรือว่าเคยมีประสบการณ์ร่วมด้วยอะไรเงี้ยมี story ร่วมกัน
อ่า เออ คือเรียกว่าระดับงานคือเป็น mega ระดับแบบว่า big mountain เลย
โอ้อาจจะไม่ขนาดนั้น
อ๋
<laughs> อาจจะไม่ขนาดอาจจะลดสเกลลงมาหน่อยละกัน
อ
แต่แค่ feel คล้าย
เออ
ๆ กัน
อันนี้เราบอกสถานที่ได้ยังรู้ว่าเราจัดที่ไหนยังไง
บอกได้ครับเดอะมอลล์บางกะปิครับผม
อ่า MCC Hall
ใช่ครับผมใช่ MCC Hall นะครับผมเดอะมอลล์บางกะปิวันที่1ธันวาคมครับ
อ่าแล้วตอนนี้คือในงานคือปีนี้กัฟยังคิดไอเดียตีมาเลยเองหมดไหม
ใช่ครับผมเรารู้สึกว่าปีนี้เราเป็นปีที่แบบเรามีส่วนร่วมกับโชว์ที่เยอะมากกว่าปีก่อนๆครับผมทั้งเรื่องคิวอะไรต่างๆ
เออ
ด้วย แล้วก็เป็นคนแบบดีไซน์เป็นคนออกแบบโชว์อะไรหลาย ๆ โชว์เองด้วยครับ
เออ
พี่แจ๊บจะโหนสลิงลงมา
อ่ะโหนสลิงเลยเหรอครับ
ตีลังกามา
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับแต่คิดว่าไม่น่า
เหาะเหินเดินอากาศไหมคะรอบนี้
<laughs> คิดว่าไม่น่าครับผม
สลิงมีไหม
ไม่น่า
ไม่มีด้วย
ไม่
แต่แฟนๆได้โยกกันแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ได้โยกแน่นอนครับผมว่าเพลงกับ guest ที่เราเตรียมไปก็คือคิดว่าน่าจะถูกใจทุกคน
อ่า
แนว EDM อย่างนี้เนาะ
ใช่ก็เป็น feel feel นั้น feel feel นั้นเลยครับ
เออเรามาสายนี้อยู่แล้ว
ใช่ตืดๆเลย
มีประมาณกี่เพลงพี่กัฟ list เพลงที่เราเลือกเอาไว้จะร้อง
ถ้าอย่างต่ำตอนนี้ที่ list ไว้ก็น่าจะประมาณ10 15บวกบวกแล้วกัน
เออ
15บวกบวก
ของมันเกิดเลย
ใช่ใช่ก็อย่างที่ผมบอกก็คือจะเป็น feel กึ่งคอนเสิร์ตกึ่งแบบ festival แน่นอน
ในงานนี้มีจะมีม้าหมุนมีอะไรชิงช้าสวรรค์ไหม
เออไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
ไม่มี
เป็นการคนละ
นั้น
อ๋อคอลเฟส
คน
คนละเฟสพี่
ไม่ใช่สวนสนุก
อันนั้น
อ๋อ
ครับพี่
งานวัดครับพี่
โอเคเหรอ
ใช่
อุ้ยบุลลี่งานวัดเหรอ
ไม่ก็
ครับผม ก็เราพยายามคุมเวลาให้ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงแหละเหมือนคอนเสิร์ตทั่วๆไปเพราะว่าเราก็เข้าใจพี่แฟนคลับด้วยบางคนอาจจะแบบเดินทางมาไกลหรือว่าอาจจะแบบเดินทางแบบกันเหนื่อยแล้วเราก็อยากให้แบบเขากลับบ้านรีบกลับบ้านไปพักผ่อน
เออ อืม เออ แต่แววว่าแฟนคลับเองก็เตรียมโปรเจกต์ไว้ให้เราเยอะเหมือนกันปีนี้
ใช่ใช่ใช่ก็แอบได้ยินมาเหมือนกันก็ขอบคุณทุกคนละกันที่แบบ support เราตลอดเลยเซอร์ไพรส์เรามากๆถ้ามีเวลาไปแน่นอนครับ
จะมีไปตาม จะไปตามเก็บอีกไหมฮะปีนี้ เออ
น่าจะหลายที่
<laughs>
บัตรเปิดขาย
เอาบัตรตอนนี้นะครับผมก็เหลือเป็นขายเป็นบัตร live streaming ครับผมใครยังไม่ได้มีบัตร live streaming ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่กลัฟคณาวุฒิ
ค่ะ อ๋อ
OFC นะครับ
แสดงว่าโซเอาไปแล้วเหรอบัตรหน้างาน
ใช่ก็ อาจจะโซแล้วแหละ
อืม
คืออาจจะโซแต่ไม่รู้ว่าเขา
เออ
เอาไปขายต่อกันหรือเปล่า
อ๋อเออเออเออพี่กัฟห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ
เออเออตอนนี้มันมี
ใช่ก็ห่วงห่วงห่วงมากเพราะว่าเรากลัวคืองานเนี้ยมันก็เป็นงานที่แบบเราตั้งใจจัด
ว่า ไป resale กัน
เออ
อืม
ขึ้นมาเพื่อตอบแทนพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยครับผมก็อย่าไปซื้อบัตร resale กันนะครับ
แสดงว่าเราก็ได้ยิน feedback เหมือนกันที่มี
เออ
ใช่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 
คนมาอ้างบัตรเราอะไร
ใช่ใช่ใช่แล้วก็นั่นแหละมันก็แอบเสียความรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่
อืม
เออเออ
ผมบอกคือมันเป็นงานที่แบบเราตั้งใจจัดมาเพื่อตอบแทนพี่ๆแฟนคลับไงครับผมพอมีคนเอาไปทำอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแอบเสียความรู้สึกเรานิดนึง
อืม แต่จริงๆเราก็มีเตือนหลายรอบแล้วเหมือนกันใช่ไหมทุกครั้งเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่หลายๆคอนเสิร์ตหลายๆทุกๆคนแหละครับผมว่าศิลปินหลายๆคนเจอกับเหตุการณ์นี้นั่นแหละครับผมก็อย่าไปซื้อบัตร
อืม เออ
resale กัน
เออ
เออ
แฟนๆที่ไปต้องเตรียมตัว
อะไรนะ ประมาณ2-3,000
2,000
ประมาณนั้น
อ๋อเป็นที่นั่ง
2-3,000ครับ ก็นิดนึง นิดนึงครับผมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับมันเป็นงานประจำปีของเราเลยละกัน
งานประจำปี
อืม
จะเรียกว่าอย่างนั้นเลยก็ได้แล้วพี่ๆหลายๆคนเขาคือตั้งหน้าตั้งตารอกับงานนี้กันค่อนข้างเยอะ
กับ festival
เออ
มีธีมไหมฮะให้แฟนๆเขาแบบต้องแต่งตัวอะไรยังไงมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวยังไง
ผมแอบกระซิบพี่ๆทุกคนว่าแบบเป็นธีมคล้ายๆแนว Space Space หน่อย
อ่
อ๋อ
ๆใช่ก็
า
แบบหลุดโลก
อาจจะเป็นสีแบบ
แต่งเป็นดาวพลูโตอย่างนี้เนาะ
ไปเลย
สะท้อนแสงนิดนึงเพราะว่าของเราจะเป็น
เออ
feel แบบฮิปฮอปไงครับผม
เออเออเออ
หมูเด้งได้ไหมถ้าคนแต่งหมูเด้งถือว่าหลุด
ก็ได้
เออ
ธีมไหม
ได้ผมไม่ติดถ้ามีคนแต่ง
ได้เนาะ
แฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไปงานเรา
เตรียมอย่างที่ผมบอกเตรียมเข่าครับผม
<laughs> เขาได้โยกแน่นอน
เตรียมเข่า
ข้อ
เนาะ
เตรียมเอวเตรียมข้อต่อมาให้ดีๆ
เข่า เออ
ครับผมเราน่าจะได้โยกกันยาวๆครับ
เอออ่ะถามเรื่องบ้านหน่อยนะบ้านหน่อยที่เจอปัญหาเรื่องแก้บงแก้แบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่กัฟ
ครับ ตอนนี้ก็ตัวบ้านก็เริ่มแล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นปีนี้แหละครับผมหมายถึงตัวบ้านนะครับส่วนบิวก็น่าจะเริ่มปีหน้า
เออ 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 เออแต่ว่าคือแบบอะไรผ่านหมดเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อยครับผมตอนนี้ happy แล้วครับ
ประสบการณ์ทำบ้านมาเป็นไงบ้างคะที่เจอมา
<laughs> ก็ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะใช้ขั้นตอนเยอะขนาดนี้ครับผมตอนแรกเราคิดว่าแบบเราออกแบบบ้านปุ๊บแล้วก็สร้างได้เลย
อืม
กลายว่าอ๋อมันต้องไปขออนุญาตเขตก่อนไปขออนุญาตนู้นอันนี้อันนั้นอันนั้นนู้นเยอะแยะมากมายครับผมกว่าจะสร้างบ้านขึ้นมาได้ก็ยากเหมือนกัน
อืม เออ
ครับผม
เออ
งบบานปลายไหมคะก๊อฟ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังอยู่ ในงบของเราอยู่ใช่ครับ ยังไม่บานยังไม่บาน
วางไว้ไหมว่าแบบเต็มที่เท่าไหร่ไม่เกิน100
ซองเฮเคียว
ล้าน
ถ้าเป็นไปได้ถ้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ไม่อยากจะให้เกินสัก20ละกัน20 บาท
เออ อ่า
อะไรแบบนั้นครับ
อ่าถามหน่อยที่ไปกระทบไหล่ความหล่อประทับความหล่อ
ชายนู
เขาบอกว่าคุณเฟรม
ชาอึนอู
เขินมากทำตัวไม่ถูกครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบก็คืออย่างชาอึนอูกับพี่ซองเฮเคียวเนี่ยเขาก็เป็นแบบเหมือนซูเปอร์สตาร์เนาะ
อืม อืม
เป็นแบบที่ยอมรับในวงกว้างแล้วว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆครับผมแล้วเราก็เป็นแค่แบบเด็กธรรมดาคนหนึ่งไปแบบ
อืม เอ้ย
ไปยืนอยู่ข้างๆเขามัน
ไม่
เออ
ก็เลยแบบแอบ
เราก็ไม่ธรรมด
ตัวเล็กตัวน้อย
เขิน
า
เลยพออยู่กับเขา
ใช่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยเลยครับผมแล้วก็เพราะว่าพี่เขาแบบหล่อจริงหล่อจริง
เออ เขา nice ไหมคะเวลาเจอตอนเจอแบบตัว จริง
nice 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 มากครับผมรู้สึกว่าเมื่อวานเราได้คุยกัน
อ่า
ด้วยเวลาตอนได้ไปดินเนอร์ครับผมใช่ครับเอาจริงๆเราเคยมีโอกาสเจอกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแล้วผมที่งาน
อ๋อ อืม
MTV ประเทศญี่ปุ่น
อ่า
ครับผมมีโอกาสได้เจอแล้วแต่ตอนนั้นเราได้คุยกันนิดหน่อย แต่พอกลับมาครั้งนี้แบบได้เจอแบบบนโต๊ะกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้คุยกันเยอะหน่อย
เออ
การันตีความสวยของซงฮเยเคียวหน่อยว่าแบบ
สวย สวยมากสวยมากแบบ อันนี้แบบเป็นความประทับใจส่วนตัวเลยแบบพี่เขา nice มากแบบเขาชวนเราคุยชวนเราเฮฮาสนุกสนานคือน่ารักมาก
อืม แล้วคุณชาลูล่ะคะเป็นยังไง
โอ้อันนั้นก็ nice มากๆแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นคือว่า ด้วยความที่แบบความซูเปอร์สตาร์ของพี่เขาหลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่เขาอาจจะมีความแบบเข้าถึงยากอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือพี่เขาเป็นคน
อืม อ่า
nice มากไม่ใช่พี่สิจริงๆต้องรุ่นเดียวกันด้วย
รุ่นเดียวกัน
ใช่เพราะว่าเขาเกิด97เหมือนกัน
ลาย97เขาที่บอ
ใช่
ความ
กว่า
ใช่ใช่
หล่อล่ะพี่กัฟเราว่ายังไงเพราะเขาบอกว่าโอ้โหเทพเจ้าปั้นคนนี้อะไรเงี้ย
โอ้ปั้นจริง
ปั้นจริงเลย
ปั้นจริงหล่อจริงหล่อจริงครับผมการันตีเลยครับ
ไม่แต่รูปคู่เราหลายคนก็บอกว่าก็เฟรมที่ว่าพระเจ้าเหมือนกัน
เออ
ให้เขาแล้วกันครับผม ยอมยอมยอม
ยอมเขาไปก่อนเนาะแต่ว่ารอบนี้มีกลัวกาดไหมคะกลัวกาดหิ้วอีกไหมฮะ
ยอมไปก่อนครับ อ๋อรอบนี้ไม่มีรอบนี้ไม่มีรอบนี้แบบเราอาจจะด้วยความที่แบบเราเป็นเจ้าบ้านด้วยมั้งครับผมเราเลยอาจจะแบบได้
เออ อ่าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
<laughs> ใช่เพราะว่าพี่เขามาเยือนที่ประเทศไทยไงครับผม
แต่
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ตื่นเต้นไปบอกรักเขาแล้วนะ
เอามามามา ไม่ครับ
โอเคขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะว่าไม่บอกรักเขาเนาะ
ห้องไหนอ่ะ
ที่ขอกล้องนี้นะคะ1 2 3นี้นะ1 2 3
ครับ
อ่ะพี่กำก็ไม่พีครับพี่กำก็มีนะหนึ่งสอง โอเคหรอ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ
กราบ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 
เป็นติดกันเลยครับ
กราบกราบ กราบผมกราบผม กราบผม กล้องป้าเขาหน่อยลูกกล้องป้าหรอกป้าจะสิ้นลมแล้ว